เจว่ะไอว่ะ ยาตายว่ะ ยายาตายมันใส่เหรอ โดนทับ
ไม่ได้เลย ต้องสองคนแล้วกัน อ่าโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวห้าทีมีมีขนมไหมอ่ะ เจ๊อ่ะ อ่าแล้วมีอย่างอื่นไหม มีอย่างอื่นก่อน ไอ้อยู่กับอ้วนเขาจะก็ผู้ใจอ่ะ พี่ยุ้ย เออแล้วก็ยุ้ยเปิ้ลเอ่อยุ้ยแฟนมันที่อยู่สิงคโปร์ เออแล้วเกิมซักเขาจะก็ เกิมซักที่ว่าเป็นอาจารย์นั้น เออนั่นเดี๋ยวสิบนาทีไปนะ ไอ้เมาอยู่ แต่ว่าอันต้องเข้าใจนะว่าไอ้เมธห้าห้าอันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ ฮะ อัน ถ้าไอ้ฮักอันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาเข้าใจไหม นะ เดี๋ยวห้าทีนะ ตอนนี้อันอยู่ในห้องอย่าง โอเค